ก็เพราะว่าเกิดมาเป็นลูกชาวบ้านเป็นบ้านนอก ก็เลยนึกออกว่าความยากจนมันเป็นยังไง
องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงขอเชิญพี่น้องชาวตำบลฉลุงทุกทุกท่านเข้าร่วมงานอบต.ฉลุงพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง งานนี้จะมีซุ้มกิจกรรมออกหน่วยให้บริการต่างๆมากมายอาทิเช่น สำนักปลัดออกหน่วยให้บริการรับลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือของประชาชนเช่นรับคำร้องทั่วไปและรับเรื่องราวร้องทุกข์ กองคลังออกหน่วยให้บริการ งานจัดเก็บรายได้และค่าธรรมเนียมประเภทต่างๆกองช่าง ออกหน่วยให้บริการขออนุญาตก่อสร้างอาคารและขออนุเคราะห์รถตักหน้าขุดหลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมออกหน่วยให้บริการวัดความดันและงานขอรับจัดเก็บขยะมูลฝอย กองสวัสดิการสังคม ออกหน่วยให้บริการ รับลงทะเบียนเด็กแรกเกิดและให้บริการทำบัตรคนพิการและต่อบัตรคนพิการ ในงานนี้จะมีซุ้มบริการจากหน่วยงานภายนอกมาให้บริการถึงที่ อาทิเช่น สำนักงานพลังงานจังหวัดสตูลออกหน่วยให้บริการคำแนะนำ วิธีการใช้พลังงานในครัวเรือนให้มีประสิทธิภาพ ลดรายจ่ายค่าไฟฟ้าในครัวเรือน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสตูล ออกหน่วยให้บริการ มอบสารชีวพันธุ์ในการป้องกันและควบคุมศัตรูพืช ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสตูลออกหน่วยให้บริการแจกพืชผักได้แก่พริกและมะเขือ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสตูลออกหน่วยให้บริการตัดผมชายฟรี บริษัทพิธานพาณิชย์จำกัดสาขาฉลุงออกหน่วยให้บริการเช็คสภาพรถจักรยานยนต์และบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ศูนย์ประสานงานการจัดการความปลอดภัยทางถนนอบต.ฉลุงออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนไฟท้ายรถจักรยานยนต์ ในงานนี้มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุอบต.ฉลุงเช่นยาหม่องสมุนไพรพิมเสนน้ำและน้ำยาล้างจานเป็นต้น อย่าลืมวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลฉลุงทุกทุกท่านไปเที่ยวงานอบต.ฉลุงพบประชาชน ณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง งานนี้มีเพียงวันเดียววันเดียวเท่านั้น
เอาอบตมาตั้งในหัวใจ